พี่โดนมาบอกว่า
จริง
ถ้าอย่างเงี้ย3 เดือนก็ไม่เป็นหรอกพี่
โอ้
ก็เลยหยุดเลย
ลงอุโมงค์ไปเลย
เฮ้ยทำไม่ได้
ทำไม่ได้คืออะไร
โอ้โห นี่ค่ะเนี่ยแหละหยุดประเด็นที่พี่ดับ
ความรู้สึกไปเลยความรู้สึกอ่ะเดี๋ยวพี่ตอบผมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่อยากให้ผมเปลี่ยนเกียร์ขึ้นพี่บอกอยากให้ผมเปลี่ยนเกียร์ลงพี่บอกอันนี้มันคือขั้นสุดท้ายแล้วนะต่อไปไม่มีแล้วต่อไปก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นอย่างเดียว ดีใจนะ ดีใจกับพี่จริง
ดีใจที่ได้เจอด้วยค่ะ
ๆครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ Driving Coach ตอนที่ 9 กันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่
พี่รัฐค่ะ
รัฐเนาะ
ค่ะ
พี่รัฐครับคันนี้เป็น เกียร์ธรรมดานะ
ค่ะ
พี่รัฐ ทำไมถึงชอบทำไมถึงอยากออกรถเกียร์ธรรมดามา
อ่ามัน พี่เป็นคนต่างจังหวัดค่ะแล้ว
ครับ
ต้องแบบสายลุยนิดนึง
สายลุยนิดนึงเนาะ
<laughs> ค่ะ แล้วอีกอย่างชอบแนวนี้ด้วยค่ะแนวกระบะ
แนวกระบะ
ค่ะ
ก็เลยอ่ะออกเกียร์ธรรมดามา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่มีประสบการณ์หัดขับรถเกียร์ธรรมดาไหมครับหรือว่ามาก็มาคันนี้เลย
คุณเก่งน่าจะเป็นครูคนที่สามค่ะ
คนที่สาม
ค่ะ
อ่ะแล้วก่อนออกรถมาเนี่ยครับได้เคยขับเกียร์ธรรมดามาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
ไม่เคย แล้วซื้อมาขับไปหรือยัง
ซื้อมายังไม่เป็นเลยค่ะ
ซื้อมายังไม่เป็นเลยอ่ะแล้วรถมายังไงพี่
<laughs> อ่า เซลล์มาส่งเริ่มจากศูนย์หมดเลยค่ะเริ่มจากศูนย์หมดเลย
มาเซลมาส่ง เริ่มจากศูนย์หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เคยออกถนนใหญ่บ้างหรือยังฮะ
ออกถนนใหญ่ เยอะแล้วค่ะ
เยอะแล้ว
หลายชั่วโมงแล้วค่ะค่ะ
หลายชั่วโมงแล้ว แล้วเคยไปคนเดียวหรือยังฮะ
ยังเลยค่ะทุกครั้งก็มีครูไปด้วย
ยังเนาะ ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ เรามาเริ่มเบสิกกันก่อนตอนนี้ผมยังไม่เห็นพี่ขับเมื่อกี้ผมขับมาจอดตรงนี้ให้
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอดูพี่เบสิกก่อนเดี๋ยวถ้ามีพื้นฐานตรงไหนที่จะเติมให้ได้ก็จะเติมให้ครับ วนกลับเข้าไปข้างในครับ ก็พื้นฐานโอเคนะพี่
<laughs> แต่พี่โดนมาบอกว่า
จริงๆ
ถ้าอย่างเงี้ย3 เดือนก็ไม่เป็นหรอกพี่
โอ้โห
ก็เลยหยุดเลยหยุดทุกอย่างเลย
ผมว่าเขา พูดเกินไป
<laughs>
คืออันเนี้ยครับก็ต้องฝากไปถึง คนสอนเหมือนกันแหละว่า คือ เขามาเรียนกับเราอ่ะเขามาอยู่แค่กับเราแค่4 ชั่วโมงเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่นั่นมันก็คือทั้งชีวิตของเขาที่เขาจะต้องขับต่อ ไปพี่เติมคันเร่งไปเลย เติมเลย พี่อยู่ในเลน เริ่มเห็นละเริ่มเห็นละ อ่าฮะ โอเค ออกมาถนน กลายเป็นคนละคน มั่นใจขับเติมคันเร่ง พี่ขับได้พื้นฐานพี่ดี ตอนเนี้ย เฮ้ย
ใช่
ตอนเนี้ยมันอยู่ที่ใจ
ค่ะ
จริงๆพี่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยไม่ต้องกลัวดับไม่ต้องกลัวอะไรพี่บังคับรถ ให้อยู่ในเลนเนี่ย ถูกต้อง นิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่เป็นไร บังคับรถให้อยู่ในเลนได้ปุ๊บ ใช้ความเร็ว เหมือนพอออกมาแล้วพอมันมีหลายๆอย่าง แล้วพี่กังวลกับมัน
ใช่ค่ะ
พี่กังวลกับมัน คือขับรถเกียร์ธรรมดา มันต้องอาศัย feeling นิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องรู้ว่ามันควรเปลี่ยนเกียร์เมื่อไหร่ เกียร์ไหนใช้ได้เกียร์ไหนใช้ไม่ได้อย่างเมื่อกี้ เราคันคานมาจังหวะเลี้ยวเงี้ยพี่ก็ยังคาอยู่เกียร์3 แล้วมันอาจจะทำให้พี่ขับยาก
ค่ะ อืม
ก็อาจจะต้องแบบ วิธีขับเกียร์ธรรมดาให้ดีให้ง่ายก็คือเปลี่ยนเกียร์ก่อนก่อนที่จะเลี้ยวก่อนที่จะถึงแยก
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนผมขับ
ค่ะ
รถเกียร์ธรรมดา มันต้องใช้ feeling มันต้องเข้าใจรถว่า รถเนี้ย ถ้าอยู่ในเกียร์ที่ถูกต้อง มันจะมีกำลัง ในการขับเคลื่อน มันจะขับง่าย เช่นถ้าสมมุติว่าคันคานให้พี่ฟังเสียงเครื่อง เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีกำลัง งืดงืดอะไรเนี้ยเหยียบคันเร่ง แล้วมันไป อะไรเงี้ยก็คือแบบ มันใช้เกียร์นั้นได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่อยู่เกียร์3ได้ยินไหม
ค่ะ
กึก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 
กึกกึกค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
แล้วมันจะไม่ค่อยไป
อืม
แล้วพอมาอย่างเงี้ย พี่จะกังวลกับมันว่า จะดับไหม
อืมใช่ใช่ค่ะ
จะดับหรือเปล่า เพราะว่าพี่แบบ
<chuckles>
นั่งแล้วแบบ มีน้ำตาคอผมว่า
ใช่ <chuckles>
พี่น่าจะกังวล อย่างแรก ใช้เกียร์ให้ถูกก่อน
ค่ะ
ถ้าใช้เกียร์ถูก ความกังวลตรงนี้มันจะหายไปมันไม่ดับหรอก
อืม
อ่ะพี่ลอง feeling ไปกับผม
อืมอืดนะ <chuckles> ค่ะ
ถูกเกียร์
ค่ะ
ไปได้นี่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เห็นไหมเนี่ยเหยียบเบรกก่อน
อ๋อค่ะอ๋อ
เหยียบเบรกก่อนแล้วก็ค่อยๆชะลอเหยียบคลัตช์
ไม่ดับใช่ไหมคะ
ไม่ดับ
อ๋อ
เหยียบเบรกก่อนเลย
ทุกครั้งที่พี่ชะลอพี่จะเหยียบคลัตช์
ใช่เมื่อกี้เห็นละ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่ดูนี่นะ
พี่
สมมุติว่าเร่งมา เบรกมาเลยเนี่ยเบรกอย่างเดียว
อืม
จนกว่า คัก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 
อ๋อ
เหยียบคลัตช์
ค่ะ
นั่นแหละพอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเกียร์เหลืออยู่ลงต่อได้ลง
อืมอืม
แค่ใช้ความรู้สึกว่า เหยียบคันเร่ง รถไป
ค่ะ
เครื่องไม่สั่นอันนี้พี่รู้สึกกับผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยก่อนเข้าโค้งถ้าโค้งช้าๆอย่างเงี้ยลงเกียร์ก่อนได้
อ๋อ
เลี้ยว
ค่ะ
มันจะมีกำลังเนี่ยมันจะมีกำลังในการเหยียบ
ค่ะ
ถ้ารถเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะแทบ จะต้องรู้อาการของรถตลอดเวลา เขามีพลังไหม
อืม
ถ้าสมมติว่าเกียร์สองอยู่ลงไหมโค้งข้างหน้าลงไหม
อ่าไม่ค่ะ
ใช่
<chuckles>
ใช่ความรู้สึกไปเลยความรู้สึกอ่ะเดี๋ยวพี่ตอบผมนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่อยากให้ผมเปลี่ยนเกียร์ขึ้นพี่บอกอยากให้ผมเปลี่ยนเกียร์ลงพี่บอก
ค่ะ อ่า เพิ่ม เพิ่มเกียร์ <chuckles>
พูดได้เต็มเสียงเลยพี่
ค่ะ
ไม่ต้องลังเลพี่ตัดสินใจได้เลย
<chuckles> อันนี้ขึ้นได้ไหมคะ
มั่นใจไม่ต้องมาได้ไหมคะเก่งขึ้นเกียร์
<laughs> ค่ะ
เก่งลงเกียร์
โอเค
อ่ะข้างหน้า
ข้างหน้าลงเกียร์ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยหาทางออกกันนะ
ค่ะ
เรามาขับเล่นในนี้กันก่อน
ขึ้นเกียร์เลยค่ะ
เติมคันเร่งได้นะ นะไม่ให้ผมลงเกียร์หน่อยเหรอ
ลงค่ะ <chuckles>
เห็นไหม
ลงเกียร์ <laughs> เออ
เห็นไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะทำให้พี่ขับยาก
<chuckles>
พี่พอเข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะว่าพี่ต้องมาพะวงกับมัน
ค่ะ
จะดับไม่ดับรถก็จะต้องดู
อืมใช่ใช่
ลงเกียร์ไปก่อน
ค่ะ
ถึงแยกเมื่อไหร่ถ้าเป็นแยกอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะถ้ารถไม่จอดนะ มันจะไปเกียร์สอง
อืม
รถจอดเมื่อไหร่ค่อยเข้าเกียร์หนึ่ง
ค่ะ
แต่ไม่ต้องจำเอาเป็นความรู้สึก ฉันจะต้องออกไปเร็วๆมีจังหวะฉันเหยียบออก
อืม อืม
มันก็ต้องเกียร์อะไรเกียร์สอง
ค่ะ
แต่ถ้าจอดนิ่ง จะต้องออกใหม่เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
เฮ้ย
จอดนิ่งต้องออกใหม่
จอดนิ่งก็ออกไหม
ค่ะ
ถามว่าออกเกียร์2ได้ไหมออกได้รถพี่ออกได้รถพี่มันไม่ดับ
ค่ะ อ่ะ
เกียร์ธรรมดาเนี่ย มันบอกกันไม่ได้หรอกว่า ความเร็วเท่านี้ขึ้นเกียร์ความเร็วเท่านี้ลงเกียร์
ค่ะ
ไม่มี feeling รถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยรถพี่อ่ะ จะให้ดับยังไงยังไงก็ไม่ยอมดับ เพราะนั้นบอกกันไม่ได้มันจะเป็นความรู้สึกอย่างเดียว ลองครับ เลี้ยวช้าไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลอง ไป เติมคันเร่งเนี่ยมันจะทำให้เราขับรถง่าย รู้ทิศทางแต่ถ้าพี่ไม่เติมคันเร่งเติมช้ามันจะเป็นเหมือนแกหลงอยู่นั่นน่ะไม่รู้พวงมาลัยอยู่ไหนไม่รู้น่ะ
ค่ะ จะ ใช่
แต่ถ้ารถมันมีความเร็ว พี่ดูภาพพี่รู้เลย อ่ะ จัดการเอาเองนะเกียร์ไหนลองดู เติมไป นะ เติมอย่างเงี้ย เห็นปะพอเราเข้าใจรถ มันจะทำให้เราขับมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
เนี่ยต่างจากที่ขับให้ผมดูรอบแรกไหม
ค่ะ
รอบแรกพี่แบบเกรงกลัวทุกอย่าง
ใช่
อย่าไปเกรงอย่าไปกลัวเนี่ยเห็นนะ มั่นใจขับมั่นใจไปเลย ข้ามทางรถไฟเห็นละว่ามันเป็นเนิน อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เป็นไรจังหวะมันค่อมไปนิดนึงค่อมจังหวะนิดนึง
เหมือนแบบกลัวทำไม่ทัน
มันค่อมจังหวะไปนิดนึงไม่เป็นไร
นี่แหละค่ะกลัวไปเนี่ยความกลัว
ถ้าเรารู้ ทำไปก่อนถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนทำช้านะ
ใช่
เราเริ่มทำก่อนได้
อ๋อ
นี่เกียร์อะไร
โอ้โห นี่ค่ะเนี่ยแหละหยุดประเด็นที่พี่ดับ
เหยียบคลัตช์สตาร์ท เหยียบเบรกด้วย ไป
นี่แหละค่ะ
ซ้ายมอไซค์ขวามอไซค์นะโอเคกลับไป อ่ะพี่ตอบผม พี่ดับเพราะอะไร
พี่ดับเพราะ
ถอนหายใจก่อน
พี่ เนี่ย2-3ครั้งแล้วนะคะแบบเนี้ย
ไม่ พี่ดับเพราะอะไร
พี่ดับเพราะพี่ เบรกเร็วเกินไป
ไม่ พี่ดับเพราะอะไร
พี่กังวล
ไม่ใช่
<laughs>
อ่ะ อันนี้พี่ไม่รู้เนาะ
ใช่
พี่ดับเพราะพี่ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ลงก่อน
อ๋อ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
เมื่อกี้อยู่เกียร์3
อืม
แล้วพอแบบเฮ้ยเกียร์3นี่หว่า พอมีสมาธิกลับมาเข้าเกียร์ปุ๊บปล่อยดับตกใจ
อ๋อดับเพราะเกียร์มันสูงไปใช่ไหม่
ใช มันอยู่เกียร์3มันขึ้นเนิน
อ่า
แต่ว่าถ้าพี่ เห็นแล้วนะก็เหมือนทุกโค้งนั่นแหละว่าที่อ่ะจะโค้งปุ๊บ จะช้าปุ๊บ ให้ผมว่าพี่ดูออกว่าข้างหน้าพี่จะต้องช้าเพราะพี่เหยียบเบรก
ค่ะ
พี่ดูออก
ค่ะแต่พี่ไม่เปลี่ยนเกียร์
ถ้ามันจะต้อง พี่ก็เปลี่ยนเกียร์ลงก่อน
<laughs> มีแต่เบรกอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
มีแต่เบรกอย่างเดียวเลยแล้วพี่จะไปเปลี่ยนเกียร์เอาตอนที่พี่จะไป
อ๋อ อ่า
แล้วมันเสียสมาธิไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ตัดเรื่องนี้ออกลงเกียร์ก่อนได้เลย
ค่ะ
ลงเกียร์ก่อนปุ๊บไม่ต้องไปสนใจแล้วก็เกียร์มันไปได้อยู่แล้วนี่
ค่ะ
พี่ก็มีสมาธิกับทาง นะเอาใหม่เนาะ
ค่ะ
โอเค เอาตัวเองออกมาให้ได้ พี่ไม่ต้องไปสนหลักการบ้าบอคอแตก ความรู้สึก
อยู่กับหลักการเกินเยอะเกิน <laughs> ใช
พี่อยู่กับหลักการเยอะเกิน
่
พี่ไปคิดเอาทุกอย่างมันจะต้องเป็นอย่างงู้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้
อืมใช่ใช่
ฉันจะต้อง1 2 3 4 5ลบทิ้งความรู้สึก วนไปเนี่ยวนไปเรื่อยๆนะความรู้สึกอย่างเดียว เห็น แล้วทำยังไง แม่เอ้ย เบรกลงเกียร์ เปิดไฟเลี้ยวมันจะได้ไม่ลนเห็นไหม
ใช่ อ๋อทำไม่รอเลย
ทำไว้รอพอเข้าใจเนาะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเนี่ย เราก็แค่ไหลตามเข้าไปดูรถไปไหลตามเข้าไป ตรงไปก่อนได้ตรงไปก่อนเนี่ยเห็นปะ
อ๋อค่ะ
อ่ะไปเหยียบคันเร่งครับเหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่งอ่ะจัดการตัวเอง อย่าเพิ่งมอง ทางตัวเองมีเป็นกิโลแม่เอ้ย
<laughs> มีแต่อยากออกใช่ไหม
ไปขับไป อ่ะพี่เปิดไฟเลี้ยวขวา เวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยเอียงพวงมาลัยแค่นี้
อืม
เอียงพวงมาลัยแค่นี้
อ๋อพี่ไปเร็วเกินใช่ไหม
อ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
อืม ค่ะนิดหน่อย
อ่ะจัดการ ถ้าเขาเบรกเนี่ยพี่ลงเกียร์ไปได้เรื่อยๆไล่ลงเกียร์ไปมันจะไม่งงเบรกลงเกียร์ไปเรื่อยๆ แม่ดูคลิปจบผมไหมเนี่ยเอ้ยดูคลิปผมจบไหมเนี่ย ฮะ
<laughs>
ได้ดูไหมตอน3
ตอน3ไม่แน่ใจค่ะ
ที่ผมพาขับออกถนนน่ะ
อ๋อ
ที่ผมลงเกียร์ให้ดูอ่ะ
ค่ะ
อยากให้ทำให้ดูไหม เอาไหมอยากให้ทำให้ดูไหม
<chuckles> อยากทำให้ดูอยู่
อ่ะไปขับไปก่อน ข้ามแยกเมื่อไหร่เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยอันนี้มันก็คือข้อเสียของออกตัวเกียร์2
อืม
ถามว่าแล้วทำได้ไหมก็ทำได้แล้วแต่ละกันไม่แนะนำ
อืม
เนี่ยคือตอนเนี้ยพี่จอดอย่างหนึ่งชะลออย่างหนึ่งอ่ะพี่ชะลอเป็นเนี่ยผมเห็นพี่ทำอย่างนี้ พี่ชะลอได้
อืม
ถ้ารถช้าพี่ก็ลงเกียร์รอ พี่ทำได้ แต่ตอนจอดอ่ะฝากด้วยนะเนี่ยพี่ทำอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่แตะเบรกเลยใช่ไหมคะ
พี่เหยียบคลัตช์แล้วปล่อยรถไหลอ่ะพี่เหยียบคลัตช์ปุ๊บอ่ะจอดให้ฉันด้วย
อ่า <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูการเปลี่ยนเลนก่อนเปิดไฟเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยเอียงเอียงเนี่ยอันนี้แค่เอียงนะ เอียงนิดเดียวเองเห็นป่ะมันยังดูเหมือนตรงอยู่ด้วยซ้ำแต่ผมเอียงแล้ว
อืม อืมอืม
เอียงเอียงแค่แบบ เนี่ยเอียงแค่ เมื่อกี้พี่รู้สึกถึงมือผมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันแค่นั้นเอง อ่ะดูนะ เอียง เนี่ย ค่อยๆเข้าหัวมันจะไม่โยก
อืม
แต่พี่เปลี่ยนเลนของพี่คือเปิดไฟเลี้ยวหักพรวด
ยึบเออโยกเลย
เนาะเนี่ยค่อยๆเอียงอย่างเขาเห็นป่ะล้อมันจะตรงๆแต่รถมันจะวิ่งเฉียงๆ
ค่ะ
เอ้ยอย่างเงี้ย เอียงไปเอียงรถไปแค่นี้มันไปแล้ว เอียงไปมันมีความเร็ว อ่ะ3ปล่อยคลัตช์2
อืม
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเข้าเกียร์ว่างออก1จะนิ่ม
อืมค่ะ
เห็นไหม นิ่ม
อืม
2แม่ออก2
ดึบมือ <laughs> ใช่
ไป เห็นปะเนี่ยออกเกียร์1อยู่ในเลนอยู่ในเลนเล็งเลนไว้เล็งเลนไว้มองไกลๆเล็งเลนไว้ มือนิ่งนี่ เห็นไหม มือนิ่งแล้ว เนี่ยตัดความรู้สึกของมือสามเอ้ยมือสามอะไรวะมือขวาออกไป <laughs> ตัดความรู้สึกของมือขวาออกไป
อา
ลงอุโมงค์ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้คืออะไร
ลงอุโมงค์เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมพี่
เหรอ <chuckles>
อุโมงค์มันต่างจากเลนที่พี่อยู่ยังไง
ไม่รู้
พี่ยังไม่รู้เลยว่ามันต่างกับที่พี่อยู่ยังไง พี่ตอบผมนะทำไม่ได้
เออ <laughs> นี่ไงเป็นคนเนี่ยขี้กลัวกังวล
ทำไมอ่ะ พี่ทำได้อยู่ในเลนได้ไปที่ไหนในโลกก็ได้
อืม อื
โอเคนะพี่
ม ค่ะโอเค
อ่ะไป
<chuckles>
มันต่างยังไงกับถนน
อย่างว่า
ฮะ มันต่างกันยังไง
<laughs> กลัวไว้ก่อน <laughs>
เออ ก็ไปกลัวมันไว้ก่อนซะทุกอย่าง
<chuckles>
ถนนเหมือนกันทางตรงซะเลยเลนก็มี
<chuckles>
เนาะเหมือนกันอะไรพี่เนาะ
ค่ะ
เออก็กลัวไปเองนั่นแหละ อ่ะเริ่มใหม่ ขับโดยใช้ พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด ผมจะไม่ช่วย ลองดูครับ ลองขับ คิดว่าไม่มีคนอยู่ คิดว่าผมไม่อยู่ พึ่งตัวเองอยู่คนเดียวขับไปไหนเดินทางคนเดียวลองดูครับ แค่นี้เอง
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเก่งอะไรเข้าใจทุกอย่างแล้วนี่ทำเป็นทุกอย่างแล้ว
<chuckles> ใช่เข้าใจแต่กำลังเรียบเรียง <chuckles>
เออไม่เป็นไร
ค่ะ
ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดคือวันนี้ผม ให้พี่ได้คุยกับตัวเองฟังเสียงเครื่องฟังเสียงตัวเองฟังเสียงรถ เสร็จแล้วมันก็ต้องปรับความเข้าใจกับตัวเองนิดนึง
ค่ะ
ปรับความเข้าใจกับตัวเองเสร็จเมื่อไหร่ต่อไปก็ชิวแล้ว
<chuckles>
จริง อันนี้มันคือขั้นสุดท้ายแล้วนะเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่แบบนึกอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ฉันเข้าใจมันแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ฉันเข้าใจมันแล้วคือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ต่อไปไม่มีแล้ว ต่อไปก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นอย่างเดียวต่อไปก็คือขับเป็น
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปดูคลิปนะ
ค่ะ <chuckles>
พอผมให้พี่ขับครั้งแรกงือ
ใช่ <chuckles>
งือ อะไรก็ไม่รู้
ไม่ผ่อนคลาย
เออ ดีใจนะ ดีใจกับพี่จริง
ดีใจที่ได้เจอด้วยค่ะ
ๆครับ ดีใจที่พี่ขับได้
<laughs> ค่ะ
ก็หลังจากนี้ก็ขอให้พี่ ได้ขับ ในทุกๆครั้งที่อยากขับ ว่างก็ไปเติม มีตรงไหนติดขัด บอกผมคุยกับผมได้
ค่ะ ค่ะ
พร้อมเสมอ
ค่ะ
อ่ะ มีอะไรจะฝาก ถึงคนในช่องไหม
ที่ผ่านมา3ครู แต่เหมือน การเข้าเกียร์การเนี้ยยังมาดู YouTube อยู่ เพราะว่าเหมือนเราแบบถ้าเวลาไปทำกับเขา เหมือนเขาจะจ้องตลอดเวลาว่าเราจะทำตรงนี้ถูกไหมนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นเกรง แล้ว เหมือนพี่จะตัดสินใจโค้งตรงเนี้ย เขาตัดสินใจก่อนพี่แล้วว่าเร็วๆสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ทำไม่ได้ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่า ตัวเองยังทำไม่ได้ ก็เลยอยากให้เก่งมาดูว่าพี่อะทำได้ไหม เนี่ยค่ะ ก็พอมาเจอวันนี้ก็มั่นใจขึ้น
ใช่ ผมก็มั่นใจในตัวพี่เหมือนกันว่าพี่ทำได้
ค่ะ
ก็นั่นแหละครับก็คือถ้าสมมติว่า สอนแบบสั่งไปเรื่อยๆก็ทำไม่ได้
ใช่ใช่
ลงไปปุ๊บเนี่ย
แล้วก็พี่ก็เหมือนจะต้องการคนมาสั่งพี่ตลอดเวลาเพราะว่าพี่เคยเจอแบบนั้นมา
พี่ ใช่
ใช่
เข้าใจเลยก็เนี่ยสามคนที่สั่งพี่มาตลอด ผมเป็นคนที่สี่ พี่ก็เลยอยากจะให้ผมสั่งอยากให้นั่งไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
พอไม่มีใครก็เลยไปรู้สึกอย่างนั้นเพราะพี่ไม่เคยได้ตัดสินใจเอง
ค่ะ
แต่ทุกวันแต่วันเนี้ย เปลี่ยนแล้วนะ ตัดสินใจเองแล้วนะ
ตัดสินใจเอง
ตัดสินใจเองมาแล้วนะ ก็นั่นแหละครับ การสอนมันก็ทำให้แบบ เป็นอะไรที่ติดอยู่
ค่ะ
กับเรา ทั้งคำพูดทั้งคำสอน
ใช่
ติดอยู่กับเราตลอดคนสอนอาจจะเจอกันเจอคนเยอะไงคนสอน เจอคนเยอะคนนี้ไม่ใส่ใจก็ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าบางทีเราก็ลืมคิดไปว่าที่เรามาสอนเขาอ่ะมันก็คือทั้งชีวิตที่เหลือของเขา
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องคิดด้วยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณน้องเก่งมากที่ มาแบบ พี่ มาว่าพี่ยังมีความสามารถอยู่นะยังไม่ได้ใช้ตามคำสั่งตลอดเวลาอะไรเงี้ย ตื่นเต้นทุกครั้งที่ใช้รถ <laughs>
พี่มีความสามารถแต่พี่ถูกกดความสามารถไว้ด้วย 3ครูที่ผ่านมา
อืม
เท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
วันเนี้ยผมได้ให้พี่ได้ ลอง ปล่อยค่อยๆปล่อยออกมาค่อยๆปล่อยออกมาถามว่าพี่มีของไหมพี่ มี
<laughs>
เดี๋ยวหลังจากเนี้ยของพี่มันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
เนาะ มีอะไรจะพูดอีกไหมหรือหมดละ
<chuckles> มันหมดแล้วค่ะก็คือขอบคุณแค่นั้นแหละที่แบบว่าอยาก ที่แบบ มาให้พี่เปิดใจว่าเออพี่ใช้รถได้นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องมีคนคอยสั่งตลอดเวลาอืม
เนาะ ครับก็วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับก็อยากจะฝากไปถึงหลายๆครูเนาะที่เอาแต่สั่ง แล้วก็ที่พูดไม่ดีกับนักเรียน ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เขาก็จำคำพูดนั้นได้ครับ <laughs> ก็ ระมัดระวังในการใช้คำพูดนิดนึงเนาะ อ่ะงั้นวันนี้ผมกับพี่รัฐก็ ขอตัวไปก่อนขอให้ปลอดภัย
ค่ะ
สวัสดีครับ